วัสดีครับ สวัสดีเอฟซีทุกท่านครับผม วันนี้มาพบพ้อกันกับบ่าวต๋องครับ วันนี้จะพามาเบิ่งการเบิ่งงานอยู่ฟาร์มครับผม อยู่ฟาร์มแกะครับผม เขาแบ่งแกะเป็นระบบจั่งใดครับ แยกออกจั่งใดครับผม นี่จักรุ่นจักรุ่นครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งครับผม อันนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรุ่นอนุบาลครับผม รุ่นเด็กน้อยครับ รุ่นนี้รุ่นเพิ่งออกใหม่ครับ เพิ่งพาเบิ่งใกล้ๆ ไงล่ะครับผม เนี่ยครับ ได้กะสิเดือน บางเดือนนี่แหละครับ ลางตัวก็บ่ฮอดครับผม เอามารวมกันครับ เอาอยู่กินนะครับ อันซุมนี้บ่ทันได้ออกนมครับผม ให้นมอยู่นะครับ อันนี้เป็นถังนมครับผม อันซุมนี้ออกใหม่นะครับ ออกใหม่ครับ เอามาไว้นี่ครับผม เดี๋ยวพาเบิ่ง พาเบิ่งซุมนี่ครับ ซุมนี้คือแยกออกจากนมแล้วครับ หนึ่งรุ่นหนึ่ง เพิ่งแยกออกเมื่อวานนี่ครับ เนี่ย นี่ตูดอ้วนครับผม อันซุมนี้แยกออกจากนะครับ จากซุมที่กินนมครับ แยกออก ไม่ให้เขากินนมแล้วครับ ให้เขากินหัวอาหารแทน หัวอาหารเม็ด เนี่ยครับ หัวอาหารเม็ดเนี่ยครับ อันซุมนี้สิได้แยกออก ตัวแม่ก็ 14 โลครับ ไปแยกออกเลยครับ ตัวผู้ก็ 15 โลครับ เนี่ยครับ 14 15 โลรุ่นนี้แหละครับ รุ่นนี้แหละครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งครับผม รุ่นกลางครับผม พาไปเบิ่งครับ ไปเลยครับ มาแล้วครับผม จะแยกไว้ซุมต่างหากครับ คนละหลุมครับ เนี่ยครับผม ซุมรุ่นกลางครับ รุ่นนี้พร้อมขุนครับผม อีกจักหน่อยก็แยกไปขุนแล้วครับ เขากิน เขานอน นะครับ ซุมนี้พร้อมขุนแล้วครับ นี่ครับ อีกหน่อยก็แยกไปขุน ไปฝั่งขุนครับ เอา ตัวนี้มันเป็นหยัง ข้อติดหยัง เบิ่ง เบิ่ง ออกมาได้ เบิ่ง เบิ่ง เอา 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 เนี่ยครับ นี่มันรุ่นกลางแล้วครับ มันอ้วนไหมครับ งามๆ ครับผม ตัวงามครับ อันนี้ตัวผู้ตัวแม่ครับ รวมกันไว้ก่อนครับผม อีกจักหน่อยก็แยกออกแล้วครับ เนี่ยครับ ซุมนี้เป็นรุ่นกลางครับ เพราะในพ่อขายแล้วครับ ตอนนี้ครับ ยังน้อยอยู่ครับผม ปั๊บ พาเบิ่ง บัดนี้พาไปเบิ่งซุมขุนไว้ขายครับผม รุ่นราวคราวเดียวกันละครับ บางตัวครับ ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ เนี่ยครับ ซุมนี้ขุนไปขายครับ ยังน้อยอยู่ครับ โอ้โห เหลือบ่หลายครับผม เพราะว่าไปขายแล้วครับ ไปขายบ้านก่อนครับ ทางนี้ตัวแม่ครับผม ทางนี้ตัวผู้ครับ บัดนี้พาไปเบิ่งแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ครับผม มันมาย่านคนจักหน่อยครับ เนี่ยครับผม อันนี้เป็นแม่พันธุ์ครับ แม่พันธุ์ครับ พ่อพันธุ์ครับ ไปมาผสมพันธุ์กันแล้วครับ อันนี้พ่อพันธุ์ บุ้มบุ้ม นี่ครับ เขาติเฟียตัวเมียอยู่จังซี่ครับเนี่ย นี่คือแม่พันธุ์ครับผม วันนี้บ่ได้เอาไปเลี้ยงครับผม เป็นวันเสาร์ครับ วันหยุด นี่เห็นบ่ เป็นคุ้มเนี่ยนะ คน สัตว์เด็ดเลย สัตว์เด็ด นี่ครับ พ่อพันธุ์ครับ งามๆ ครับผม นั่งนุ่มๆ อยู่ครับ นี่แหละครับ อันนี้คือแม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ครับ ร่วมกันนะครับ เอามาผสมพันธุ์ ตอนผสมพันธุ์กันครับ นี่ครับ นี่พ่อพันธุ์ครับผม เขากำลังเฟียตัวเมียอยู่เนี่ย นั่น นั่น นี่นะครับผม คร่าวๆ ให้เบิ่งครับ อธิบายคร่าวๆ ครับ อันสนใจจังใดก็สอบถามได้ครับผม จังใดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อครับผม ขอตัวลาไปก่อนครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม มักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดติดตามครับผม กดกระดิ่งพร้อมครับ อย่าลืมครับ เพราะ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามารับชมครับผม สวัสดีครับ